สวัสดีครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมเอาแต่รถ 1819 มาขายนะครับ ผมเอา ปี 20 มาขายก็ได้นะ นะ อ่ะ vcross แท้ 700 โลนะครับ คันนี้ vcross แท้นะครับ <laughs> นะหล่อเปล่า หล่อหรือเปล่านะครับ รถปี 2020 นะครับ 700 โลแท้ 4x4 Diff Lock นะครับ อ่ะรถอย่างเงี้ยเราก็มีขายนะโห นะครับ เป็นไง ขายสู้โชว์รูม <laughs> นะครับ ถูกกว่าโชว์รูม ก็ต้องมี 200,000 300,000 อ่ะนะ ใครสนใจติดต่อมานะจ๊ะ จอง 10,000 ราคาผมยังไม่รู้เลยเนี่ย โทรมาถามแล้วกัน ตามคลิปเบอร์ในคลิปเบอร์ข้างล่างอ่ะนะครับดูภายในกันนิดนึงว่าภายในมันจะ โทรมขนาดไหนนะครับ รถ700 โล นี่กุญแจนะจ๊ะ เป็นไง รถ700 โล โทรมไหม นะครับ ตัว top สุดเบาะน้ำตาลนะครับ Isuzu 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 จะแอบกระซิบว่าผมมี2คัน <laughs> นะครับ CEO เรา ตังเหลือ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูแล้วกันนะ ปื๊ด โอ้โห เป็นไง หน้าปัดสวยว่ะ โอ้โห เนี่ยหน้าปัดผมชอบหน้าปัดรุ่นนี้มากเลยอะสวย อ่ะ ให้ดูว่า700 โล ขึ้นดิ เนี่ยเห็นไหม700 โลใช่ป่ะ นะครับ700 โลแท้ เบาะไฟฟ้า นะครับ ไฟฟ้าหมด รถล้านกว่าบาท 1.3 ล้าน ใช่ป่ะล้านหนึ่ง 1.3 ล้านป่ะ นะครับ นี่เบาะหลังสวยเห็นไหม มีแอร์หลังด้วย โอ้โห อันนี้ถ่ายให้ดูเล่นๆนะครับ ราคาผมยังไม่รู้เลยว่าเขาขายกี่บาท <laughs> แต่ถูกกว่า ป้ายแดงแน่นอน 200,000 300,000 นะจ๊ะ700 โล อยากได้โทรมาจอง 10,000 บาทนะครับ มีขาวกับดำ อันนี้ผมแอบกระซิบไปเฉยนะเขายังไม่ ได้เป็นทางการนะ <laughs> แอบกระซิบไปเฉยแต่ใครอยากได้เนี่ยโอนจองมาได้เลยนะจ๊ะรถอยู่ นะครับ อยู่กับผมเนี่ยรีโมทยังอยู่นี่เลยเนี่ย <laughs> นะครับ มีขาวกับดำ นะครับ โอ้โห <coughs> นะสวยไหม โหดูดิ สุดยอดอะไฟสวยมากอะนะแต่ถ้าคือตัวนี้ถ้าเป็นตัว เป็นตัวธรรมดาเนี่ยผมไม่ปิ๊งนะ แต่ถ้าเป็นตัว vcross อ่ะอุ้ยแจ่มอ่ะ ดูดิเพราะว่ามันมีเขี้ยวเทานะ แล้วมีไฟดูไปไปดูมาเริ่มสวยแล้วนะครับ รุ่นเก่ายังไม่รู้นะว่าจะเอามาขายป่ะนะ <laughs> เอาตัวรุ่นนี้มาขาย <laughs> โอเค โมเยอะละ อ้าว นี่โปรตอนขาว เกียร์ นะครับ เกียร์ติดจองนะจ๊ะ <laughs> โทรมากันเยอะแยะเยอะแยะนะ กำเงินมาซื้อเลย รถดีๆ สวยๆ ผมขายถูกกว่า เว็บ เต็นท์อื่นเนี่ย ขาย1.25 ล้านนะคันนี้ ผมขาย1.15 ล้านไม่มาเอากัน ผมไม่เข้าใจ นะครับ นี่ อีซูเพิ่งมา โอนจองก่อนได้ก่อนนะจ๊ะ รถสวย700โลแท้ โอ้โห รถถูกๆเอามาขายกันไม่เอากันไม่เข้าใจ นี่ มาแล้ว นะครับ Black Edition ขาว ออโต้นะจ๊ะ โอนจองก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ทะเบียน แท้นะครับ รถปี19นะคันนี้ นะครับ โอเคนะแค่นี้แหละ ไปละ